มันไม่ถ่ายหรอ มันจะถ่ายไหมล่ะป้าจะถ่าย
ถ่ายตอนลอย ลอยแล้ว
จะปลอดภัย
น่ารักมาก
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกัน
ตาลก่อนตาล
อย่ารีบได้ไหม ไปก่อนไปอีก
ไฟไม่ใช่ไม่ออก เราจุดไฟก่อนมายืนนี่เลยมายืนนี่ก่อน
น้ำแบบเร็วเที่ยวมาก
ดูหลักน้ำดิ
ฮะ โอ้โหจะสุดหลักน้ำแล้วอ่ะ ตาย
วันนี้ตั้งใจเล็ง
ดีนะ
ไปเนื่องจากว่าโพตัวเล็กสุดโพลงไปก่อนบุญไปก่อน
ระวัง
เดี๋ยวลูก
เอาของน้องโพดลงไปก่อนพุตานขึ้นมาก่อน
ตามมาก่อนลูก
ไม่น่าปัดก่อนเลยหรอก
สวยเลิศมากกระทง พ่อครับกระทงอันนั้นเท่าไหร่อ่ะ สวยสวย
หรือว่าไปลอยแทนกระทงก็ได้
รองเท้าทำไมถูกจัง35 บาท
คู่ร้อย
3 คู่ร้อยโอ้ยถูกเกิน มีงาน รายงาน ซูชิ เฮ้ยน่ารักมาก
ได้นะเจ้าใจคนละครึ่งได้นะเจ้า20 บาทเจ้า
ปลาหมึกย่าง กุ้งย่างเหรอมองไม่เห็น
20 บาทเจ้าคนละครึ่งได้นะเจ้า
20 บาท
ไปถ่ายมึงอ่ะ
กระทงไหมคะ
กระทงน่ารักมากเลยโอ้มีปลาด้วย ปล่อยปลาค่ะ ดู ชิ้นของเรือ
ไม่ได้
น่ารัก
35 บาทจับอันร้อยค่ะใกล้จะหมดแล้วนะคะ
ว้ายน่ารักมากเลย 9 บาท 30 บาทเลยค่ะ ไปดูด้านนู้นมั้งไหมนู้นนะด้านนู้นเรายังไม่ได้ดูเลย ว้าว กระทงน่ารักมาก กระทงคนละครึ่ง ลอยกระทงวันหลงทาง เขาน่าจะปิดถนนตรงนี้เนาะ อันตราย ปลาหมึกย่าง อะไรอ่ะ ว้าวเฟรนช์ฟราย ลูกชิ้นทอด
ก็มีเห็นนะ
โอ้อันนี้ทอดไม่ทันแล้วขนมไข่เต่า ละฝนออกเม็ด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 
เดี๋ยวเดินไปก่อนเดินไปตรงนู้นก่อน เดี๋ยวมานะเดินไปตรงนู้นก่อน ของไม้ ไปดูนะป้านะกระทงกระจ้า
กระทงไหมคะพ่อน่ารักมาก
น้ำปั่นเย็นๆจ้า
กระทง สีฟู สีคือ โหตรงนู้นก็มีที่รักตรงนั้นน่ะ กระทง30 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ
ค่ะ ไม่ใช่ของ
ว้าวน่ารักมาก น่ารักมากเธอ อ๋อนางงามนพมาศ เฮ้ยอ๋อ นางนพมาศ <laughs> นางนพมาศน้อย <laughs> นางนพมาศน้อย พ่อลองเล่น
หัวฝนตก
โอ้ของกินเยอะค่ะ ไหนโอ้20 บาทเหรอ อันละ30อันนี้เหลือ20ละ อันนี้25 บาท <laughs> นี่ค่ะขาย ทัด
โอ้ร้านเยอะนะ
เออยาวเลยอ่ะโห
เคยมาเดินเลยไหม
เมื่อกี้เรายังไม่เดินตรงนั้นเลยนะ เราเดินออกมาข้างนอกละ
มาเคยมาเดินเลย
เออ อยู่นี่สิอยู่หางดง10 ปีไม่เคยมา ตรงหน้าอำเภอตรงสี่แยกเขาเรียกแยกอะไรก็ไม่รู้
แยกทกส
แยกธกส หางดง หรือสันป่าตอง <laughs> แม่ค้าอย่างสวยเลยค่ะ แม่ค้าสวยและลำด้วยค่ะ ลำ <laughs> ลำเหมือนไส้เลย <laughs> หมดแล้ว
ยาวถึงนู่นเลย
ฮะ
ยาวไปถึงนู่นเลย
ยังมีอีกเหรอ เฮ้ยระวัง ระวังระวังพ่อ
ยาวถึงหน้าอำเภอเลย
พอแล้วมั้ง
โอ้นี่ชิ้นปิ้ง
โอ้
ไซย่าโอ้
หมดแล้วมั้ง
10 แถม 3